ก็กราบสวัสดีนะครับคณะกรรมการ และ ผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็นายธนูเดชดินดอนหวายนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบางสีทองนะครับ ผมขอ พูดประวัติชุมชนพอสังเขปนะครับ แต่เดิมก็อยู่ที่ริมทางรถไฟนะครับหลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับตอนนั้นก็ปีสี่เจ็ดมีการไล่รื้อที่ทำท่อก๊าซเข้าโรงไฟฟ้านะครับก็ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้เอาที่คืนครับก็ผู้แถวนั้นก็มีคนที่อยู่อาศัยก็หลายร้อยครัวเรือนนะครับที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับก็เลยพากันอีกส่วนหนึ่งนะครับการคณะกรรมการ ทีมงานของพช.ก็ลงมาแนะนำว่าให้คนที่ไม่มีตังค์คนที่มีรายได้น้อยนี่ให้ออมตังค์แล้วเพื่อจะมากู้สินเชื่อกับพช.นะครับอีกส่วนมีกระตังอยู่ในแถวริมทางรถไฟทำงานนะครับก็เลยไปซื้อบ้านจัดสรรนะครับแต่คนที่ไม่มีตังค์เราก็พยายามที่จะพากันออมเงินนะครับก็ออมคนละ เดือนแรกก็ออมสามร้อยบาทนะครับก่อนที่ทางพช.เข้ามาแนะนำนะครับก็มีแปดขั้นตอนนะครับก็ให้ทำให้ได้ก็ทุกขั้นตอนก็มีความสามัคคีทุกขั้นตอนก็มีจิตอาสาด้วยนะครับหนึ่งก็เริ่มจากความเข้าใจสองก้าวต่อไปลงมือออม แบ่งงานเตรียมความพร้อมข้อมูลต้องซ้อมสำรวจกันนำไปจัดแบ่งสิทธิ์ต้องร่วมคิดผังแปลนนะครับบ้านเราเรามาสร้างร่วมกันสิ่งสำคัญให้เรามาสร้างชุมชนนะครับทุกวันนี้ถึงขั้นตอนที่แปดเราก็จะมาสร้างชุมชนให้มีความอบอุ่นให้น่าอยู่นะครับ หลังจากนั้นจากที่นั้นก็ออมขึ้นมาก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้จะมากู้สินเชื่อนะครับต้องว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มีตังสามหมื่นเราจะได้กู้ได้ สามแสนทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราด้วยนะครับก็พา พากันตั้งกลุ่มออมทรัพย์แล้วก็ได้กู้นะครับก็มาเสนอสินเชื่อกับพชในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดจัดตั้งสหกรณ์นะครับแล้วก็มาดูที่ร่วมกันนะครับทุกขั้นตอนนี้ก็มาดูที่ตรงนี้ก็ทุกท่านก็เห็นตรงนี้ที่ตรงนี้เหมาะนะครับก็ได้มาสร้างบ้านตรงนี้ก็เปิดโครงการปีสี่เก้านะครับนี่ครับกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเป็นการแยกขยะนะครับให้พี่น้องประชาชนหนึ่งเดือนหนึ่งนะครับอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับจะมารวมกันทุกพี่น้องทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกก็ได้เข็นขยะออกมานะครับเพื่อจะมาขายตรงเนี้ยนะครับทางของ วงวานิชนะครับที่ซื้อขยะเขาก็เอามารถมาหกล้อมาจอดเนี่ยแล้วก็มารับซื้อของพวกเราไปพวกคณะกรรมการก็มาช่วยกันคัดแยกขยะแล้วพี่น้องประชาชนก็คัดแยกมาเบื้องต้นอยู่แล้วการแนะนำกันไว้นะครับตามหลัก สาม อาร์ นะครับ Reuse Reduce Recycle นะครับก็ให้พี่น้องทำตามความเข้าใจในเรื่องคัดแยกขยะนะครับหลายรอบแล้วนะครับก็เข้าใจกันเยอะแล้วช่วงนี้ก็มีแต่จะกิจกรรม ที่จะมีแต่จะเพิ่มนะครับพี่น้องเราเนี่ยแต่ก่อนก็เข้ามาไม่เยอะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเข้ามาเยอะเพราะว่าเป็นประกันชีวิตเพื่อความช่วยเหลือกันนะครับเป็นความสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับหลังจากธนาคารขยะมานะครับก็มาทำโครงการนี้ พี่น้องจิตอาสาคณะกรรมการนี่ก็มาช่วยกันนะครับเดือนนึงจะเทอยู่สองรอบ เดี๋ยวจะประกาศนะครับอาทิตย์ ครึ่งเดือนแล้วจะเทตามหมู่บ้านแล้วก็แจกน้ำให้พี่น้องได้รับใช้ ถูบ้านแล้วก็ใส่ห้องส้วมนะครับดับกลิ่นที่ไม่พึงไม่ประสงค์นะครับเนี่ยก็ใช้ดีมากนะครับแต่บ่อซักล้างหลังบ้านอย่างเงี้ยมันจะไม่อุดตันง่ายนะครับแล้วก็ช่วยดูแล น้ำในคูคลองนะครับให้สะอาดนะครับก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วมันก็มันก็มีน้ำมีออกซิเจนนะครับปูปลาก็ยังอยู่ได้นะครับ นะครับก็ ชุมชนริมทางรถไฟนะครับก็ เป็นผู้นำนะครับจากสู่มาบ้านมั่นคงตรงนี้นะครับก็เป็นมีผู้นำที่ดีแล้วก็มี ชุมชนที่เข้มแข็งมีส่วนรวมด้วยนะครับภาพกิจกรรมต่างๆได้มองเห็นพวกเราเป็นกลุ่มจิตอาสานะครับก็หน่วยงานอื่นๆก็มาหนุนเสริมจนให้เราเนี่ยพบความสำเร็จในการที่เพิ่มอาชีพเสริมรายได้ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ครับ ห้ากิจกรรมนะครับ ห้ากิจกรรมนี้นะครับผมก็ได้ทางชุมชนเนี่ยก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กลับมาใช้นะครับพี่น้องก็ได้เพิ่มพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นนะครับพี่น้องก็ได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับแล้วที่ผ่านมายิ่งเป็นโควิดนะครับยังสวนครัวกลางก็ยังมีแหล่งอาหารให้พี่น้องเวลาเรากักตัวทั้งพี่น้องไม่ได้ไปไหนเลยนะครับกักตัวที่ชุมชนก็ช่วยกันและเอาไปให้คนกักตัวที่ชุมชน
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for, bring it over here in the middle of the crowd, inside my sound. Seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never, I never want another. Come back, come back to me, my lover. I never, I never want another. Bring back, bring back, bring back the summer.